ค่ะก็เดี๋ยวก่อนจะเดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่รณชิตนะคะลอดท้องพี่ขุนนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ไปของข้างของคุณคุณ พ่อพ่อเป็นเป็นมาเด้อที่ภาษาพูดกับกรรมกรรม
สวัสดี fc ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ วันเมื่อคืนก็ได้ย้ายกันทั้งกลางคืนเลยนะคะ สร้อยคอก็หาย พี่ขุน คือ คือเมื่อคืนพี่พี่รณชิตนอนกับเราใช่ไหมคะ แล้วก็บรรยากาศก็เราก็นอนกันไปอยู่ดีๆนี่แหละค่ะ ตายตายกับควาญรักนอนอยู่ในศาลา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นอนในศาลานี้ ส่วน พี่รณชิตจอดรถอยู่ข้างข้างศาลาสีขาวนี้ ควานกิ่งควานวัดนอนในศาลาแดงตรงติดกับแม่ม่วงนะคะ ขุนทองนอนอยู่หน้าแม่ม่วงนะคะ พี่ขุนนอนอยู่ข้างหลัง ข้างหลังทางนี้ค่ะ ประมาณเที่ยงคืนค่ะ น้องขุนทองร้อง ทั้งร้องทั้งคึกนะคะ ร้องหาพี่นะคะ ความรักเลยคือกลัวกลัวพี่รณชิตไม่ได้นอนนะเพราะเขาร้องมากเลยนะคะขุนทอง ความรักตายก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะไปเอาพี่ขุนเพราะว่ามันตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะไม่อยากให้เข้าไปจับช้างมันอันตรายนะคะ ก็เห็นความรักไปนึกว่าเขาจะไปดูพี่ขุน ลุกไปดูที่ไหนได้สักพักได้ยินเสียงโซ่ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเสียงโซ่ดังมาอะ เห็นหัน ลุกออกมาจากเต็นท์เห็นแต่ไฟอยู่ข้างบนไฟอยู่ข้างบนก็หมายความว่าเขาใส่ใส่ไฟบนหัวแล้วเขานั่งอยู่บนช้างอะค่ะไฟอยู่ข้างบน พี่แล้วก็ก็เดินพาเขาเดินไปหาน้องชายเขาน้องชายเขาเห็นพี่ก็ กระพือหูดีใจมาจับปากจับจับหน้าพี่นะคะจับเสร็จความรักก็พาเดินอ้อมนะคะ น้องขุนทองก็อยู่นั่นแหละ พาเดินอ้อมเนี่ยค่ะอ้อมมามามาผูกตรงต้นสะเดาตรงนี้ค่ะ ก็ให้พี่รณชิตย้ายรถออกนะคะได้ย้ายกันทั้งกลางคืนเลยนะคะหลังจากนั้นน้องขุนทองก็เงียบค่ะ ไม่ร้องไม่อะไรเลยค่ะ พอตื่นเช้ามา ควานรักบอกให้ควานกิ่งไปหาสร้อยคอค่ะคือสร้อยคอ หลุดตั้งแต่อยู่ข้างหลังเนาะ ปรากฏว่าสร้อยคอเห็นอยู่นะคะแต่ขาดแล้วค่ะ พี่ขุนทำสร้อยคอขาด ก็สงสัยทำสร้อยคอขาดสงสัยจะเอาให้พ่อรนนะคะ ก็เลยมอบให้กับพี่รณชิตไปเลยนะคะ เพราะว่าขาดมาขาดวันนี้พอดีเนาะ อื เสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวค่ะ
นี่ ไว้
มาแล้วมาแล้วสุดหล่อ เมื่อคืนถามพี่รณชิตว่าได้ฝันไหมบอกว่าไม่ได้ฝันอะไรเลยนะคะ
เออขางลง
<laughs> สำหรับแม่
นี่มาโชว์กัน action โชว์อย่างเดียว
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
สวัสดีครับตอนเริ่มครับสวยๆครับ
ยุงนะคะครั
คร บัแม่
บเย้เย้เย้
สูงบน บนสูง
แหม ดูดู
บนบนสูงขา
บนสูง
แน่นั่นไปนอนอย่างสูง
ดูขาเอ้าให้บนสูงแล้วจะนอนขุนทอง
บนยกขา action สูง สูง
action ครับ
สูงขาขาสูง
เอ
เออสูง
อเอ
คันนะครับ
อ เพิ่งล้างแผลเสร็จนะคะ ตัวเล็กนะคะ
ครับ มามาพี่
ดูตา ตัวก็เริ่มเริ่มเกลี้ยงเนาะเริ่มเริ่มออกเรื่อยๆนะคะคาบโคลนเพราะว่าขัดให้เรื่อยๆนะคะ
มา อยากไปหาแต่พี่เขาก็ เอา ชันขา คมเลยครับวันนี้ครับคมมาก
ค่ะ นี่เออ
สอง
กลมมากเลยค่ะ
ต้นกล้วยสองต้นครับเป็นเหตุครับ
ต้นกล้วยทั้งสองต้นนะคะ
ครับต้นใหญ่อยู่ครับ
ต้นตัวเล็กๆกินทั้งสองต้นนะคะเออ กินเก่ง
เอา action action ทีดีสูง
มาก
ขาขาสูงยก
ไหน
พุ่นน่ะเอาไปทั้งพุ่นน่ะเออ
<laughs>
สูงบน บนสูงสูงเออสูง
เออ
สูงนี่สูง
สูงสูง
สูงเออสูงขา สูง
สูงสูงเออ
สูงนี่สูง สูงเออน่ะ โอ้ยแต่ติขั้นยังดอก
<laughs>
เออ
สูงเออดูพี่ขุนเออ
ขาด้วย ขา ขาด้วยได้สูง
แอะ เออ
เออมาเบิ่งตัวเจ้าเฮ็ด
สูง
เห็นเจ้าเฮ็ดบ่น่ะ
นั่นนั่นเห็นเขาทำไหมคุณน้องมาทำตามเขา
สูง
ทำตามพี่ขุนน่ะ
สูงลงดี
พี่ขุนสอนน่ะ อืดอืดโอ้ดูท้องพี่ขุน
เอาเนี่ย
โอ้อันนี้ก็พี่ขุนนอนไม่ใช่
นี่
บนสูง
<laughs> ขุนทอง พี่ขุนนอนไม่ใช่เหรอครับ
นิ่ง
โอ้ยหนูโอ้ยอะไรแบบนั้น
ยังดีเนาะไม่ได้ฟังเลย
เออ
สูงบน
อืม
ลุกขึ้นมามันคัน
นิ่ง
ลุกขึ้น
นิ่งเออ
ลุกขึ้น
ขี้ดื้อน้อย
ลุกลุกขั้น
เขาให้ action
ผมจะนอนอย่างเดียวเลยขั้นระวังขา
ค่ะก็เดี๋ยวก่อนจะเดินทางกลับนะคะเดี๋ยวจะให้พี่รณชิตนะคะลอดท้องพี่ขุนนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ไปของทางของเราเป็นคน พ่อ มาเด้อคือภาษาพูดกับคำเนี่ยคำ ปักรักษาเด้อสาธุสาธุสาธุมาครับพี่
อ่ะสูงบนไปบนสูง
มายัง
สูงหนึ่ง
เอาเด้อพุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าพุทธาอยู่กลางพระบังอยู่เก่าพระเจ้าอยู่หัวพุทโธพุทธะ ต้องจับเอาไปที่นอนวันพ้นอยู่เขา
อ่ะแล้วทางนู้นน่ะนอนทำไมนะขุนทองนะ
พุทธายาเด้อที่เราได้จิตขอสุขขอมานขอพรนำให้อยู่ดีมีแห้งให้มีโชคมีลาภมีการมีงานเด้อบัดนี้เด้อ
สูงบน
เออขออย่าเห็นอย่าพอเพิ่มใดคนนิยมชมชอบมากมองหมู่มนคือสร้าง
บน บนสูง
เดินทางบ่ได้ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภเอ้าให้ร่ำให้รวยเด้อสาธุเอานั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอานั่งลง
เดี๋ยวเคาะหัวให้เออ
เคาะดิ เคาะละเคาะเคาะคุณเคาะ
เคาะเออ เออพี่ก้มหัวไว้นั่น
เคาะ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 อ่าสูงๆครับผม
เออ เอ อเอาครับผม
อืมดูทางนู้นก็นอนนะคะเออพี่คุณ
ดีมีแห้งเอาก็รัก เอาขอบคุณ เงิน ไปขึ้นรถกันยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะได้ลอดท้องเสริมดวงเสริม เป็นสิริมงคล
นี่เป็นยังดอก
จะขึ้นรถเลยนี่
ไปยังไงยางไปไหม
มันไกลไหม
ฮะ
บ่ไกลดิ
ยางไปใส่นี่นะ
เลยวัดไป
แม่เราไปจอดพุ่นละปะ
ไปจอดย่านว่าบ่มีผู้จอดว่า
เออไปไปย่างย่างไปไปไปเลยย่างไปก่อนเลย
จะเดินไปเลยนี่
เอาก็สิได้ออกไปทางนี้คือเก่าบ่ได้ออกไปทาง
โอ้โอ้คุณทอง คุณทองเขาไม่ได้ขึ้นรถ <laughs> อ่ะดูทำดูทำ
ยาง
ก็เดี๋ยวพี่โรนาชิก็จะได้เดินทางกลับเลยนะคะ พวกเราก็จะเข้าทัวร์ในหมู่บ้านนะคะ ก็ขอบคุณ fc ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปมาชม ไลฟ์ของพวกเราตลอดมานะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ